ยอดเขามังกร หยางไค่มาขอพบผู้อาวุโส ได้โปรดออกมาเพื่อต้อนรับข้าด้วย นายท่าน ข้าเอง ข้าเอง นางเป็นใครกัน ลมหายใจของนางช่างคุ้นเคยยิ่งนัก ซือเจียว หลังจากจบศึกเจ้าก็แปลงกายได้เลยงั้นเหรอ ข้ากับเสี่ยวเหยที่สามารถแปลงกายเช่นนี้ได้ ต้องขอขอบคุณท่านปู่เต่าเจ้าค่ะ ท่านปู่เต่าบอกให้ข้ามารับนายท่าน เจ้าหมายถึงผู้อาวุโสน่ะเหรอ พาข้าไปพบเขาเลย นายท่าน เจ้ามังกรดิน ขอรับ ขอรับ เป็นข้าเอง ใครสั่งสอนเจ้าให้ทำแบบนี้กัน ฟันของเจ้ามันสยดสยองแม้ว่าจะแปลงกายเป็นร่างมนุษย์ มาแล้วงั้นหรือ ข้าน้อยหยางไค่คารวะผู้อาวุโส เสี่ยวหง เสี่ยวเหย ออกไปเล่นข้างนอกกันก่อนไป ข้ามีเรื่องสำคัญจะคุยกับนายท่านของพวกเจ้า ขอรับ ข้ารู้ว่าเจ้ามีเรื่องมากมายที่อยากจะถาม แน่นอนว่าข้าจะตอบไม่ปิดบังสิ่งใด หากข้าตอบได้ ผู้อาวุโสคือบรรพบุรุษเผ่ามังกรงั้นหรือ ตั้งแต่การปรากฏตัวของผู้อาวุโส ข้าสัมผัสได้เลยว่าสายโลหิตของข้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา นอกจากนี้เจ้ามังกรเพลิงโลกันและมังกรดินต่างก็มีสายโลหิตเผ่ามังกรเช่นกัน และเผ่ามังกรทราบกันดีเรื่องนิสัยที่ทรนง หากมิใช่เผ่าเดียวกันก็คงไม่ใจดีเช่นนี้ ถูกต้อง ข้าเป็นเผ่ามังกรจริงๆ บุตรแห่งมังกรทั้งเก้า ชิวนิวผู้ปิติ หมาจี้ผู้กระหายรบ เฉาเฟิงผู้ขจัดภัยร้าย ผู้เหลาผู้สะท้านเสียง เซวียนหนีผู้กลืนหมอก ปี้ชี่ผู้แบกรับ ปี้อั้นผู้พิพากษา ฟู่ซี่ผู้เนรมิตสถาน ฉือเหวินผู้กลืนภัย และด้วยร่างเป็นเหมือนเต่าของท่าน ท่านจะต้องเป็นปี้ชี่ผู้แบกรับใช่ไหมขอรับ ใช่แล้วข้าคือปี้ชี่ ไม่แปลกใจที่ผู้อาวุโสจะยอมช่วยเหลือข้าในวันนั้น เป็นเพราะระหว่างเรามีสายโลหิตที่เชื่อมโยงกัน ผู้อาวุโสซ่อนตัวอยู่ในแดนมิติว่างเปล่ามานานหลายปีแล้วหรือขอรับ ในตอนแรกที่ข้ามาที่นี่ไม่ได้มีสิ่งใด แต่หลังจากที่พวกเจ้าได้ขึ้นมาบนร่างของข้า ทำให้ข้าต้องตื่นขึ้น ผู้อาวุโส รอข้าประเดี๋ยวข้าจะรีบกลับมา ในตอนแรกข้าคิดว่าผู้อาวุโสซ่อนตัวในที่แห่งนี้ ปรากฏว่าที่ข้าคิดมันคิดผิดทั้งหมด สลาย แท้จริงแล้วผู้อาวุโสก็คือแดนมิติว่างเปล่า ถ้ำมังกร ผู้อาวุโสตอนนี้ท่าน นี่เป็นเพียงร่างกายวิถีของข้า และกายแท้ของข้าคือแดนมิติว่างเปล่าของเจ้า แดนมิติว่างเปล่าคือร่างกายของผู้อาวุโส ไม่แปลกใจที่เขากล่าวว่าข้าเป็นไฟที่ขึ้นมาบนร่างกายของเขาทำให้ต้องตื่นขึ้น ด้วยสถานที่แห่งนี้ไม่รู้ว่าผู้อาวุโสดำรงอยู่ในที่แห่งนี้มานานเพียงใด ถึงได้มีขนาดใหญ่โตเช่นนี้ ผู้อาวุโสในเมื่อท่านคือบุตรแห่งมังกรที่มีอายุมายาวนาน ท่านทราบหรือไม่ว่าแท่นบูชาเผ่ามังกรอยู่ที่ใด ในแดนมิติว่างเปล่านั้นมีเผ่ามังกรอยู่ไม่น้อย หากข้าสามารถหาที่อยู่ของแท่นบูชาเผ่ามังกรได้ ข้าก็พาพวกเขาไปเพื่อเข้าพบเหล่าบรรพบุรุษได้ ข้าเป็นบุตรแห่งมังกร แต่ข้าไม่ได้เป็นเผ่ามังกรที่แท้จริง แท่นบูชาเผ่ามังกรนั่น หากเป็นเผ่ามังกรที่แท้จริงจะสามารถมองเห็นได้ เพียงแค่ข้าไม่รู้จริงๆ แม้แต่ผู้อาวุโสก็ไม่รู้ เจ้าน่าจะทราบความแข็งแกร่งและนิสัยสันดานของเผ่ามังกรดี แน่นอนว่าเขามากไปด้วยศัตรู หากที่อยู่ถูกเปิดเผย อาจจะทำให้เกิดปัญหาโดยไม่จำเป็น เพราะเช่นนั้นมีเพียงเผ่ามังกรที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถมองเห็นตำแหน่งที่แห่งนั้นได้ ข้าเองก็มีเรื่องอยากจะถามกับเจ้าอยู่เหมือนกัน สายโลหิตเผ่ามังกรที่อยู่ในร่างของเจ้านั้นมีความแข็งแกร่งและบริสุทธิ์มาก แต่ข้ารู้สึกได้อีกว่าเจ้าไม่ใช่มังกรที่แท้จริง สิ่งที่ผู้อาวุโสรู้สึกได้เป็นเรื่องจริง ข้าเพียงโชคดีที่ได้พบเข้ากับต้นกำเนิดมังกร และได้หลอมรวมเข้ากับมันตั้งแต่ที่เป็นเพียงเสี้ยวแห่งต้นกำเนิดมังกร ดังนั้นสายโลหิตของข้าจึงไม่ได้มาจากเผ่ามังกร เข้าใจแล้ว ข้าจะบอกบางสิ่งกับเจ้า หากว่าเจ้าสามารถทำให้สายโลหิตเผ่ามังกรที่บริสุทธิ์นี้เทียบเท่ากับความบริสุทธิ์ของเผ่ามนุษย์ได้ ไม่ช้าเจ้าจะสามารถกลายเป็นเผ่ามังกรที่แท้จริงได้ เมื่อถึงตอนนั้นเจ้าจะสามารถสัมผัสได้ถึงที่อยู่ของแท่นบูชาเผ่ามังกร ขอบคุณสำหรับคำชี้แนะผู้อาวุโส
เสี่ยวเฮย เสี่ยวเฮย เจ้าทำน้ำลายหกใส่กระโปรงข้า ก็เจ้าผลักข้าทำไมกันเล่า
พวกเขาน่าสนใจจริงๆ ข้าอยู่คนเดียวมานานหลายปี ไม่คิดว่าจะได้พบเจอลูกหลาน
เช่นนั้นท่านต้องการให้เสี่ยวเหยและเสี่ยวหงอยู่เคียงข้างเพื่อดูแลท่านหรือไม่ พวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากท่าน แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องตอบแทน
ย่อมได้ เช่นนั้นข้าก็ต้องขอบคุณเจ้าด้วย
10 วันต่อมา หอประชุม แม้ว่าเราจะได้รับชัย แต่เราจะมามัวใจเย็นไม่ได้ จงหมั่นฝึกฝนเพื่อที่พวกเจ้าจะได้แข็งแกร่งขึ้น ข้าจะทำตามคำสั่งของประมุข หมั่นฝึกฝนเพื่อความแข็งแกร่งเพื่อนำความสงบมาสู่บ้านของเรา พวกเราเองก็จะไม่อยู่นิ่งกินลมชมวิวทิวทัศน์ ศึกนี้เราได้ของกลับมาไม่ใช่น้อย แต่ไม่ช้ามันก็อาจจะหมดไป เราจะต้องหาทรัพยากรเพิ่ม นายท่านโปรดสั่งให้ข้าไปยังย่านดาราอีกครั้ง ข้าจะช่วยจัดการดูแลให้เป็นอย่างดี ย่านดารานั้นเป็นแหล่งทรัพยากรที่สามารถหารายได้ได้มากที่สุดในแดนมิติว่างเปล่า หวังพึ่งเพียงย่านดาราเกรงว่าคงจะไม่เพียงพอ มีใครมีความคิดดีๆบ้างหรือไม่ นายท่านบางทีข้าอาจจะหาวิธีหาทรัพยากรให้กับแดนมิติว่างเปล่าได้ ในดินแดนมหาอำนาจนั้นย่อมมีกองกำลังที่แข็งแกร่งและแดนจักรวาลอย่างที่ท่านทราบไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้น แต่ก็ยังมีแดนจักรวาลห้วงสวงสวรรค์หรือแดนจักรวาลแดนเนรมิตสำราญ ห้วงสวงสวรรค์แดนเนรมิตสำราญงั้นเหรอ ขอรับเมื่อ 3,000 ปีก่อนในแดนจิ่งหงของข้านั้นเคยพบการมีอยู่ของแดนจักรวาลแห่งแดนเนรมิตสำราญเพราะการมีอยู่ของสิ่งนั้นกฎฟ้าสวรรค์ของแดนจักรวาลนั่นช่วยให้ตำหนักจิ่วหงของข้ากลายเป็นผู้ถือครองแดน ทุกวันนี้ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้จะต้องมีแดนจักรวาลอยู่ไม่มากก็น้อย แน่นอนว่ารากฐานของแดนมิติว่างเปล่าไม่ได้อ่อนแอ ข้าขอเสนอให้ส่งคนไปเพื่อค้นหาแดนจักรวาล แม้ว่ามรดกแห่งเขตแดนเปิดสวรรค์ชนชั้นสูงจะหอมหวาน แต่แดนมิติว่างเปล่าของเรายังไม่เหมาะสมที่จะค้นหาสิ่งนั้น และข้าคิดว่าการกระทำนี้ไม่มีประโยชน์ แต่หากว่าเราพบเจอสิ่งนั้น คิดดูสิขอรับ มรดกที่เป็นของเขตแดนเปิดสวรรค์ชนชั้นสูงผู้นั้นจะกลายเป็นของเราทั้งหมดมันคุ้มค่าที่จะเสี่ยง ไว้ค่อยคุยกันอีกที ตอนนี้พวกเรายังไม่มีความมั่นคงมากพอ เราจะต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ เมื่อแดนมิติว่างเปล่าของเราแข็งแกร่งพอ ยังไม่สายที่จะลองออกไปสำรวจหาสิ่งนั้น จากมุมมองนี้ เราจะต้องดึงความนิยมของย่านดารากลับมา เนื่องจากสงครามที่เกิดขึ้นทำให้ความนิยมของเราลดลงไปอย่างมาก ความนิยมมีขึ้นและลง ไม่นานมันจะกลับมาได้เอง และข้าตัดสินใจแล้วว่าจะทำโอสถปราณสวรรค์ขาย เจ้าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น นายท่าน พวกเราขายโอสถปราณสวรรค์ ความนิยมของเราจะกลับมาได้อย่างแน่นอน แต่หากว่ามีพวกขี้อิจฉาเกิดขึ้นอีก พวกเขาจะก่อจลาจลขึ้นมาอีกครั้ง เราจะจัดการมันอย่างไรงั้นหรือ ข้าคิดวิธีการออกแล้ว เจ้าไม่ต้องกังวล แดนมิติว่างเปล่า พี่เย่ว์เหอ ประมุขเรียกให้พวกเรามาอยู่เหนือแดนมิติว่างเปล่าทำไมงั้นรึ ข้าเองก็ไม่ทราบ นายท่านกล่าวเพียงว่าการเคลื่อนไหวของวันนี้ค่อนข้างใหญ่โต แต่ไม่จำเป็นต้องตระหนก ผู้อาวุโส เข้าใจแล้ว ข้าจะจัดการเอง เกิดอะไรขึ้น มีเต่ายักษ์อยู่ใต้แดนมิติว่างเปล่าของเรา น่าตกใจยิ่งนัก ปรากฏว่านายท่านต้องการย้ายแท่นบูชาไปอยู่ใกล้กับย่านดารา หากด้วยวิธีนี้เมื่อขายโอสถปราณสวรรค์ในย่านดารา หากมีผู้ใดประสงค์ร้าย ก็สามารถจัดการได้ในทันท่วงที หลายวันต่อมา ถ้ำมังกร ห่วยมาก ฝีมือการเล่นหมากของเจ้านั้นไม่ได้เรื่อง น่าเบื่อ ข้าไหมที่ต้องคิดว่ามันน่าเบื่อ เล่นไปเป็น10รอบแล้วข้ายังไม่ชนะสักครั้ง แต่ก็ยังอยากจะเล่นกับข้าอยู่นั่นแหละ นายท่านเราใกล้ถึงย่านดาราแล้วเจ้าค่ะ ใกล้ถึงแล้วงั้นหรือ เร็วยิ่งนัก ข้าจะเป็นคนไปดูเอง เอ้าแล้วเล่นหมากกับข้าละ จบคราวนี้แล้วเจ้าจะไปไหนก็ไป ตาเฒ่าท่านบังคับให้ข้าต้องทำเองนะ ตายแล้วเผลอทำหมากเละเทะซะได้ ทำยังไงดีล่ะทีนี้ ผู้อาวุโสไว้มีเวลาข้าจะมาเล่นด้วยนะขอรับ เจ้าเด็กบ้านี่ เจ้ามันคนเจ้าเล่ห์ หมากยังไม่จบข้าไม่อนุญาตให้เจ้าไปไหนทั้งสิ้น ข้าจะไปดูย่านดาราของข้า ตาเฒ่าหาเรื่องแก้เบื่อหรือต้องการด่าทอข้าด้วยการเอาชนะหมากกัน ข้าจะต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้ ผู้อาวุโสหากท่านอยากเล่นหมากนักล่ะก็ โน่นกับนางเล่นกับนางเลย นางเล่นหมากเก่งกว่าข้ามาก ท่านจะได้รู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า นายท่านหมายถึงข้างั้นเหรอ ใช่ใช่ เจ้านั่นแหละ ผู้อาวุโสขอฝากตัวด้วยนะเจ้าคะ เอาละผู้อาวุโส เหนือฟ้ายังมีฟ้าเป็นเรื่องจริง หมากของเจ้าอยู่เหนือข้ามาก ข้ายอมแพ้ ถนนย่านดารา ปรากฏว่าท่านวิน ข้าขอคารวะท่านวินขอรับ เป็นเจ้าของร้านถงเองงั้นหรือ ท่านวิน ตอนนี้ย่านดาราของเราอยู่ในความโกลาหล และกำลังขาดทุนย่อยยับขอรับ ขอให้ท่านวินจัดการควบคุมเรื่องนี้ด้วยขอรับ เอาล่ะทุกท่าน นี่คือประมุขแห่งแดนมิติว่างเปล่าประมุขหยาง ท่านหยางมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ของย่านดาราในตอนนี้ คารวะประมุขหยาง คารวะประมุขหยาง ข้าได้รับรู้ถึงความยากลำบากของพวกเจ้าแล้ว ไม่ต้องห่วงจากนี้แท่นบูชาหลักได้ย้ายมาอยู่เคียงข้างกับย่านดาราแล้ว ปรากฏว่าเต่ายักษ์ก็คือแท่นบูชาแห่งแดนมิติว่างเปล่า แท่นบูชาอยู่ที่นี่แล้วเห็นได้ชัดว่าประมุขให้ความสำคัญกับย่านดาราอย่างยิ่ง ย่านดาราของเราจะได้รับการฟื้นฟูแล้ว ทุกท่าน ข้าคิดว่าในอีก3 วันข้าจะจัดงานประมูลในแดนมิติว่างเปล่า ข้าขอเชิญให้ทุกท่านเข้าร่วมด้วย ไม่ทราบว่าประมุขหยางมีสมบัติประเภทใดในการประมูลงั้นหรือ สงครามเพิ่งจบไป มีของดีใดๆนำมาประมูลกัน ทุกอย่างจะเป็นการประมูลโอสถปราณสวรรค์ โอสถปราณสวรรค์ โอสถนี่มันสาบสูญไปแล้วไม่ใช่หรือ สิ่งนั้นหายากมาก หายากสุดๆ มิติว่างเปล่าไปหามันมาจากไหนกัน ไปขายของทั้งหมดในร้านเท่าที่จะสามารถขายได้ หาโอสถเปิดสวรรค์มาให้ได้มากที่สุด
ท่านปู่ข้าได้ยินมาว่าโอสถวิญญาณนั้นมีราคาไม่ต่ำกว่า100 ล้านโอสถเปิดสวรรค์ แล้วเราจะไปเอาโอสถเปิดสวรรค์ขนาดนั้นมาจากที่ไหนกัน
เจ้าเด็กโง่ โอสถวิญญาณก็ย่อมมีราคาสูงอยู่แล้ว แต่นั่นอยู่กับสถานการณ์ เราไม่ต้องมีโอสถเปิดสวรรค์เป็นร้อยล้าน เพียงแค่ประมูลให้มากกว่าคนอื่นๆก็พอ
เช่นนี้นี่เอง ขิงแก่ย่อมร้อนแรงกว่าขิงใหม่
แต่ว่าคนที่มีประสบการณ์มากกว่าจะแก้ปัญหาได้ดีกว่า
ท่านปู่ข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ในเมื่อโอสถปราณสวรรค์มีค่ามาก แล้วแดนมิติว่างเปล่าเหตุใดจึงยอมปล่อยให้ไปอยู่ในมือของแดนนอกงั้นหรือ
เจ้าเด็กโง่สงสัยเยอะเสียจริง โอกาสดีๆมาอยู่ตรงหน้าแล้ว หากไม่กล้าเสี่ยงก็ไม่มีวันได้เติบโต เมื่อเจ้ามีรากฐานที่ดี เจ้าสามารถควบแน่นต้นกำเนิดธาตุลำดับที่สี่ได้ และสามารถบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่สี่ได้ แต่หากเจ้าเดิมพันกับโอสถนี้ และได้รับโอสถปราณสวรรค์มาครอง อย่าว่าแต่เปิดสวรรค์ลำดับที่สี่ แม้แต่ลำดับที่ห้าเจ้าก็ทำได้
ข้าเข้าใจแล้วขอรับท่านปู่ เสื้อตัดใหม่สวยๆจ้า ผัดวุ้นเส้นเส้นสดทุกวัน ประมุขท่านจะประมูลโอสถปราณสวรรค์เพื่อสร้างสถานการณ์ใช่หรือไม่
ตอนนี้มีเพียงโอสถปราณสวรรค์ที่จะช่วยทำให้ย่านดารานี้มีความนิยมเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เพราะเรามีรายได้จากย่านดาราเท่านั้น ตอนนี้เราต้องทำ
แต่มันอีกแค่3 วัน แล้วเราจะไปเอาเวลาที่ไหนไปประกาศให้คนอื่นทราบ เกรงว่าคงมีเพียงคนในย่านดาราเท่านั้นที่จะมาเข้าร่วมการประมูล และคงได้ไปในราคาที่ไม่สูง
จะราคาสูงหรือต่ำ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาคือตัวกระจายข่าวที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้ 2 ชั่วยามต่อมา ห้องประชุม ผู้อาวุโสเฉิน นายท่านมีคำสั่งใดขอรับ
จัดหาคนไปแจ้งกับเจ้าของร้านในย่านดารา ว่าเราจะสร้างย่านดาราให้เป็นหนึ่งเดียวกับแดนมิติว่างเปล่า อาคารเดิมจะถูกรื้อถอน เมื่อสร้างย่านดาราใหม่แล้ว พวกเขาจะได้รับการชดเชยสำหรับร้านที่สร้างขึ้นใหม่
ขอรับ ข้าจะทำตามคำสั่งนายท่าน วิ่นฉิงฮวา ขอรับ
เจ้าพาคนไปที่ศูนย์กลางของย่านดารา และสร้างอาคารประมูลที่สามารถรองรับคนได้กว่า10,000 คน หากมีสิ่งใดที่เจ้าไม่เข้าใจ ให้เจ้าไปถามกับเย่ว์เหอ
นายท่านวางใจได้ขอรับ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ผู้อาวุโสม่อ เรื่องการสร้างแบบแผนย่านดารา ข้ายกให้เจ้า พยายามวางแผนในการสร้างสิ่งปลูกสร้างของย่านดาราในเวลาที่สั้นที่สุด ประมุขหยาง นี่เป็นงานใหญ่ ข้าเกรงว่าคงจะไม่สามารถ
ข้ามีคนกว่า60,000ให้เจ้าเรียกใช้ หากเจ้าต้องการคนแบบใดสามารถจัดการได้เลย
เช่นนั้นข้าจะจัดการเองเจ้าค่ะ
ถนนย่านดารา เจ้าของร้านจินงั้นหรือ ไม่ทราบว่ามาทำอะไรที่นี่กัน ตอนนี้ขนาดของแดนมิติว่างเปล่ากำลังขยายขึ้นมากกว่า5 เท่า หายากยิ่งนักที่จะมีโอกาสดีๆเช่นนี้ เจ้าของร้านถังไม่ต้องการที่จะใหญ่ขึ้นบ้างหรือ เราทั้งคู่ก็ต่างเป็นร้านเล็กๆ แล้วจะไปทำเช่นไรให้ใหญ่โตขึ้นได้ หากมีทุนที่มากพอ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ แดนมิติว่างเปล่าไม่ได้ประกาศเรื่องการประมูลสู่ภายนอก และการประมูลโอสถปราณสวรรค์เป็นโอกาสของเรา เจ้าของร้านจินเจ้าก็ทราบว่าเราทั้งคู่ต่างเป็นแค่เจ้าของร้านเล็กๆ เราจะเอาทุนที่ไหนไปสู้กับร้านใหญ่ๆ เพื่อการประมูลโอสถปราณสวรรค์ แล้วถ้าหากว่าเจ้าและข้ารวมทุนกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วไปประมูลกันล่ะ เจ้าลองคิดดูว่าหากเราได้มา เราจะสามารถเอามาขายเพิ่มราคาขึ้นได้ถึง 2-5 ส่วนของราคาที่ประมูลได้มา วิธีนี้น่าสนใจ ข้าเอาด้วยกับเจ้าของร้านจิน 3 วันต่อมา โรงประมูล
ทุกท่านรอมานาน นี่คือโอสถปราณสวรรค์ การประมูลเริ่มต้นที่หนึ่งโอสถเปิดสวรรค์ เพิ่มได้ตามความต้องการของผู้ประมูล
นี่มันโอสถปราณสวรรค์ที่หายสาบสูญไปแล้ว เหตุใดถึงเปิดการประมูลด้วยโอสถเปิดสวรรค์เพียงหนึ่งเม็ดกัน คนในแดนมิติว่างเปล่ากำลังสับสนอะไรหรือเปล่า